ก็ขอกราบสวัสดีกันอีกครั้งครับผมพบกับผมเอฟเฟยเฟยกันวันนี้อ่าอย่างที่เห็นวันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมชาเตรียมกันนะทุกคนนี่โรงแรมหรู เรียกว่าหรูจัดๆใช่วันนี้เรามากิน
เราจะมากินอะไรนะ English tea
ชากันทุกคนนี่
afternoon English tea ใช่ไหม
ใช่ บอกเลยน่ากินมาก
โอ้ย ยังไม่ได้ใส่นมเลย
แล้วมากินสดๆเฟน
อันนี้ของเฟนน้ำชาอะไร
ของเฟนไม่ใส่
Water Fruit Water Fruit Green
ของ ตู้
Water Fruit
Tea
ของแม่ของแม่นี่ mint mint
ของแม่เหมือนกับ มิ้นท์ของป้านี่คาโมไมล์เป็น herb สกุล herb
นี่ของป๊า คาโมไมล์ เออเราก็ลองชิมกันดูเลยเนาะเดี๋ยว
ใช่
ลองดม
ลองมีขนมมันมีขนมด้วย
เดี๋ยวรอมันได้หนึ่ง
อันนี้อันนี้เติมได้เรื่อยๆลองดมกลิ่นดูก่อนว่ามันเป็นไงรสชาติของชาแต่ละ
อันนี้ เขาให้เติมได้เรื่อยๆเหรอ
ใช่ใช่
ครับผมก็มีวิธีการดื่มชาแบบผู้ดีผู้ดีมาให้สอนทุกคนกันนะครับอย่างแรกคือเราต้องหยิบถ้วยชานะถ้วยชาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากต้องถือแบบนี้นะ จับแบบนี้ต้องจับแบบนี้ขึ้นมานะจะได้มั่นคงแข็งแรงนั่งนั่งหันข้างสี่สิบห้าองศาแล้วเอาเท้าเอียงไว้แบบนี้มือต้องพาดนะต้องไม่มีพี่พาดไม่ได้ต้องพาดไว้เออเนี่ยก็เอนตัวลงสี่สิบห้าองศาจำไว้สี่สิบห้าองศาทุกอย่าง
พยายามโม้ชิ
นะ แล้วก็ดื่ม
เอาเฟนดูแบบพี่เฟยดิดูเป็นตัวอย่างดิ
ดูหน้ามันก่อน
เนี่ยจำไว้อยู่กันแบบนี้
ไปดูเป็นตัวอย่างดิเฟน
ผู้ดีอังกฤษก็แบบนี้แหละตอนนี้กรงนกของเราก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่บอกเลยว่าว่าน่ากินมาก นะ
นี่ขนมเราสองชั้นเลย เออ นี่มามาสองกลม
มาสองชั้นแบบสองอัน
นี่เราก็กินกันเลยอะลองชิมดูซิลองชิมดู
นี่เนี่ยจะลองอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นชีสเค้กทุกคน
ใครกินเนี่ยปลาแซลมอนมาเนี่ยฮะ ปลากินนี่ก่อน
ไหนเฟนเอาอะไรเฟนเอาอะไรมาการองของโปรดน้องเฟน
อืม มาการอง
อือ
อืม
อร่อยไหม
กรอบมาก
ไหนโอ้โหตากล้องอยากกินอะไรเนี่ยมีแต่ขนมน่ากินมากเลย
ชีสเค้กอร่อยมากทุกคน
เออ อันนั้นอะไรน้องเฟน
ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมอยากลอง
เออชิมดู
นี่นี่ก็อร่อย
คืออะไรแซนด์วิช
เออ
เอาป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินมันเหมือน
เออ ป๊าป๊าเราก็กินแซนด์วิชเนาะ เหมือนอะไร
มันเหมือนเป็นไข่อยู่ข้างในอะครับนะดื่มชากันเนี่ย
นี่อันนี้ชีสอันนี้ชีส
เอาล่ะวันนี้ก็คงก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็วันนี้ไปละบ๊ายบายเชีย
ไม่